แม้สถานการณ์โควิด-19 จะกลับมาระบาดรอบสาม แต่ชาว U2T ยังเดินหน้าทำภารกิจสู้ภัยโควิดในชุมชน
สวัสดีครับ กระผมนายชัยยุทธ พูนประสิทธิ์ เจ้าหน้าที่ อว ลงพื้นที่ประจำตำบลหนองบัวบาน อำเภอจตุรัส จังหวัดชัยภูมิ ภายใต้การกำกับดูแลของมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ โครงการยกระดับเศรษฐกิจสังคมรายตำบลแบบบูรณาการ หนึ่งตำบลหนึ่งมหาวิทยาลัย
ทุกมื้อนี้เราก็สิเห็นว่าโรคโควิด 19 ระบาดไปทั่วประเทศ โดยเฉพาะประเทศไทยของเราที่มีผู้ติดเชื้อไวรัสทุกมื้อ สาเหตุหลักก็เกิดจากการไปในพื้นที่เสี่ยงสูงนะครับ ไปในพื้นที่แออัดของคนหลายๆ เช่น ตลาดสด ตลาดนัด ห้างสรรพสินค้า เป็นต้น สิ่งที่เราป้องกันเบื้องต้นได้ก็คือเราต้องใส่แมส ล้างมือ ดู๋ๆ เอานะแมสดิใส่แมสนี่เพื่อสังคมและตัวเราเอง ไปจวดรถมาเนี่ย มาเบิ่งวิธีการขอรับการฉีดวัคซีนโควิด 19 เริ่มจากการสแกน QR Code หรือกดเพิ่มเพื่อน เพียงพิมพ์คำว่าหมอพร้อมนะครับ หรือ Line ID @475PTMFI ลงทะเบียนโดยการกรอกข้อมูลส่วนตัวเราเสร็จแล้วเข้าคำว่าลงทะเบียนฉีดวัคซีนโควิด 19 เพื่อตรวจสอบรายชื่อของเจ้าของนั่นแหละกดปุ่มลงทะเบียนรับวัคซีน จากนั้นจะได้รับข้อความแจ้งยืนยัน ต่อมากดที่เมนูนะครับ จองฉีดวัคซีนโควิด 19 เลือกจอง กดรับสิทธิ์ทำแบบคัดกรอง กดบันทึกและกดยินยอม เมื่อเฮ็ดเบิดทุกขั้นตอนเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถเลือกโรงพยาบาล วันและเวลาที่ต้องการฉีดวัคซีนได้ โดยจะได้รับข้อความนัดหมายให้เข้ารับวัคซีนเข็มที่ 1 ได้ครับผม เพียงเท่านี้ทุกท่านก็สิสามารถขอรับการฉีดวัคซีนโควิด 19 ได้แล้วครับผม ขอให้ย่านโควิด
อย่ากลัววัคซีน
ฉีดก่อน ป้องกันก่อน
เฮาทุกคน
จะได้ปลอดภัยจากโควิด ขอบคุณครับ